สวัสดีค่ะ พบกับ enjoybytheway เหมือนเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ a s t i c ค่ะ ก็จะมาทำการทดสอบนะคะ วันนี้เป็นคิวของค่าย Neta นะคะ ซึ่งเราจะทำการทดสอบถึง สอง รุ่นค่ะถ้ามืออย่างนี้แล้วนั่นก็คือ หนึ่ง รุ่นนั้นก็คือ Neta V ทู ค่ะ และอีก หนึ่ง รุ่นนะคะก็คือเป็น Neta X ค่ะ ซึ่ง Neta V ทู นะคะ ก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานในงานมอเตอร์โชว์นั่นเองค่ะ ส่วน Neta X นะคะก็จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ Neta V ทู ค่ะ เขาผลิตที่เมืองไทยแล้วด้วยนะ ส่วนเรื่องสมรรถนะการขับขี่ แล้วก็ฟังก์ชัน ออปชันต่างๆ ของทั้งสองรุ่นนั้นจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ จ๊ะเอค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่าง สอง คันนะคะ เป็นรุ่น Neta V ทู นั่นเองค่ะ คันขวามือนะคะ จะคันสีเขียวนะ จะเป็นรุ่น Light นั่นเองค่ะ คันนี้ก็ จะบอกว่าก็มาแบบว่าฟังก์ชัน ออปชันแบบจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายดีกว่าค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะก็จะเป็นรุ่น Smart ซึ่งวันนี้เราจะได้ทดลองขับรุ่น Smart หรือว่ารุ่นนี้นั่นเองนะคะ จุดต่างของเขาทั้งสองรุ่นค่ะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะนะคะ ด้านหน้านะ ตรง กระจกมองด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะ ก็คือเขาจะมีกล้องมาให้เรานะคะ ซึ่งรุ่น Smart ค่ะ กล้องตัวนี้ก็จะอยู่ในส่วนของระบบ เอ ดี เอ เอ เอส นั่นเองค่ะ ก็สรุปง่ายๆนะคะ สองรุ่น Smart แล้วก็ Lite ค่ะ ก็จะต่างกันที่ระบบ เอ ดี เอ เอส หรือว่าระบบความปลอดภัยนั่นเองนะคะ แล้วก็ราคาต่างกันที่ สองหมื่น ค่ะ ส่วนในเรื่องของรีวิวภายนอกภายในเรามีคลิปที่เราทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ไปดูกันได้ค่ะว่าฟังก์ชันออปชันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ส่วนสมรรถนะจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับ NETA V ทู นะคะใน station แรกค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการทดสอบระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะ ตอนนี้อยู่กับพี่ instructor ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้พี่แนะนำแต่ละสถานีเนาะใน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
station นี้ว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ ก็ใน station แรกนี้นะครับก็จะเป็นการทดสอบในเรื่องของจริงๆ
ค่ะ
เป็นเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส
ค่ะ
นะครับ ซึ่งใน NETA V ทู เนี่ย ก็จะในเรื่องของ เอ ดี เอ เอส เนี่ยจะอัปเดตขึ้นมาเป็นเลเวล สองจุดศูนย์
อ่าฮะ
นะครับก็จะมีในเรื่องของความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ในการใช้งานในการเดินทางไกลในหลากหลายรูปแบบ
อ่าฮะ
นะครับ โดยในอันแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มทดลองด้วยการใช้ระบบ เอ ซี ซี หรือ Adaptive Cruise Control กันก่อนนะครับ
อ่าค่ะ โอเคค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะ ในตัว Neta V ทู ก็อ่าตั้งง่ายๆ อันนี้เดี๋ยวเราขับไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ตั้งง่ายๆก็คือเราสามารถกดอ่าก้านฝั่งขวานะคะ ในก้านที่อ่าแสดงสถานะเกียร์นะคะ ก็คือกดลงมาค้างไว้นะคะ เขาก็จะแสดงหน้าจอถึงอ่าความเร็วเนาะ แล้วก็
ใช่
อ่าเราก็มาปรับความเร็วนะคะ ในฝั่งอ่าจอยสติ๊กบนพวงมาลัยฝั่งซ้ายค่ะ
ก็ ใช่ครับฝั่งซ้ายนะครับ
แล้วกำหนดได้เลยค่ะ
ตัว เอ ซี เนี่ยเราสามารถเริ่มตั้งได้ตั้งแต่ความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเปิด เปิดเปิดการใช้งานของระบบนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตั้งความเร็วตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
อื
นะครับ แล้วก็
ม
เราสามารถเพิ่มความเร็วนะครับ กดขึ้นหนึ่งครั้งความเร็วจะเพิ่มทีละห้า
อ่าฮะ
นะครับ แต่ถ้ากดสวิตช์ดันขึ้นค้างไว้จะเพิ่มทีละหนึ่ง
อื
นะครับ
ม
นอกจากนั้นตรงสวิตช์เพิ่มความเร็วเนี่ยจะมีปุ่มด้านบนด้านล่างอีกสองปุ่มนะครับ
ค่ะ
จะเป็นการตั้งระยะห่างระหว่างรถคันข้างหน้า
อ่าฮะ
นะครับ
ก็คือ อ่า เราสามารถตั้งระยะห่างได้สมมติอยากให้ห่างแบบว่า
ใช่ครับ
อ่า สมมุติว่าเราเพิ่งใช้ครั้งแรกอาจจะมีความกลัวถูกไหมคะแล้วก็ตั้งแบบห่างๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าบางท่านก็กังวลว่าไอ้ใช้ครั้งแรกแล้วแบบรถมันจะระบบมันจะเบรกให้ไหม
ซึ่งในระบบ เอ ซี เนี่ยเราจะทำงานร่วมกับระบบที่เรียกว่า Intelligent Cruise Control Assist
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับแต่ว่าในฟังก์ชันของ
ค่ะ
ไอ ซี เอ จริงๆเนี่ย มันมีฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ก็คือจะทั้งในเรื่องของเอ่อความกว้างของของมุมมองของเรดาร์นะครับ
ค่ะ
รถคันข้างหน้าอาจจะวิ่งค่อมกลางเลน หรืออาจจะไปเกือบเต็มเลนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
เรดาร์ยังสามารถจับจับภาพของรถคันข้างหน้า
อ่า
แล้วก็สามารถเร่งและชะลอความเร็วได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ
อืม อือฮึ
รวมไปถึงระบบของพวก Lane Keep Assist นะครับหรือหรือ Lane Lane Departure Warning
เส้นคลิปใช่เนี่ยจอยจอยมีความ รู้สึกว่าแบบ ใช่มีความรู้สึกว่า
เนี่ยเราปล่อยเราถ้าความเร็วเกิน หกสิบอะครับ
อ่าฮะเขาก็จะดึงนะหน่วงหน่วง
พอปล่อยมือปุ๊บมันพวงมาลัยจะจะดึงจะดึงกลับเข้าในเลนให้ตลอดเวลานะครับ
ใช่ ถึกดึงกลับมานะคะลองเมื่อกี้เราลองคล่อมเลนแล้วก็มีคันหน้าเนาะที่ขับนำแล้วเขาลองแบบว่าออกออกนอกเลนไปแล้วแบบเหมือนแบบเหลือสักครึ่งคันเนาะให้เราอ่าอ่าตัว
ใช่ ใช่ครับ อ่า
Adaptive Cruise Control ก็ยังทำงานอยู่นะยังไม่หลุดกล้องเรดาร์ที่บอกก็คืออยู่อยู่ด้านหน้าใช่
ใช่ครับ อยู่ด้านหน้าครับ อยู่ด้านบนนะครับ
ที่ที่เราบอกว่าเอ่อในส่วนของตัว Smart กับตัว Lite อะค่ะถ้าสังเกตง่ายๆความต่างภายนอกก็คือกล้องที่บอกเมื่อเช้านี้นะคะเนาะก็เป็นตัวนี้
ใช่ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของของ Lane Keep Assist กับ Lane Departure Warning ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือ นอกจาก รักษาตัวรถให้อยู่ในเลนแล้วนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนก่อนนะครับ โดยระบบเนี่ยจะทำงานที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
อ่าฮะ
นะครับ
เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ใช้ระบบอยู่เนี่ยปล่อยมือเนี่ยเขาก็จะดึงกลับมาเอง
ใช่ครับ
เนาะแต่อันนี้ก็คือเอาไว้แบบว่าไม่ใช่พอรู้ว่ามีระบบแล้วขับรถปล่อยมือไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเป็นการทดสอบค่ะ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
แล้วก็มีอ่าพี่ instructor นั่งอยู่ข้างๆเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นความปลอดภัยที่เราเป็นสนามปิด
อ่า ใช่ครับ
บนท้องถนนไม่ควรทำนะคะ
ใช่
อันนี้เขาเขามีเสริมในเรื่องของแบบเผื่อเราแบบเราขับเพลินๆ หรือบางท่านแบบเดินทางไกลๆ แล้วแบบอ่าเผลอ
ครับ
งีบไปนิดนึงรถออกนอกเลนเขาก็จะดึงมาก็ทำให้แบบเรารู้สึกตัวใช่
ใช่เกิดความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ เราก็จะมีระบบที่เรียกว่า ที เจ เอ
ค่ะ
นะครับ Traffic Jam อ่า Assist นะครับ
ค่ะ
ก็คือเมื่อรถคันข้างหน้าชะลอความเร็วลงนะครับ
อ่าฮะ
เรดาร์อ่ากล้องโทษทีครับกล้องจับภาพรถคันข้างหน้าได้นะครับ
ค่ะ
เขาก็จะชะลอความเร็วลงนะครับ
อ่าฮะ
เมื่อความเร็วต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบ ที เจ เอ เนี่ยจะเข้ามาทำงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะทำงานจนรถหยุดสนิท
ค่ะ
และระหว่างนั้นถ้าเมื่อใดที่รถคันข้างหน้าออกตัวนะครับ เราก็จะมีระบบที่เรียกว่า forward vehicle start alert นะครับทำหน้าที่แจ้งเตือนให้กับผู้ขับขี่ทราบว่ารถคันข้างหน้าขึ้นเคลื่อนตัวแล้วนะครับ
อ่า รถคันหน้า อ่า
ให้ผู้ขับขี่เนี่ยตอบสนองด้วยการแตะคันเร่ง เพื่อให้รถขยับเดินหน้าตามขึ้นไป
อือฮึ ระบบนี้ก็พูดได้ว่าสมมุติว่าติดไฟแดงเนาะอ่าสมมุติว่าใช้ในชีวิตประจำวันเลยติดไฟแดงปุ๊บ
เออ ใช่ใช่
ก่อนที่คันหลังจะบีบแตรใส่เราอะ <laughs> เราก็จะเขาก็จะเตือนเราว่าเอ้ยคันหน้าขึ้นตัวไปแล้วนะ
ถูกครับถูกครับ แต่ถ้าไม่ได้เปิด เอ ซี ซี ระบบอาจจะไม่ได้ทำอะไรบางอย่างนะครับ
ไม่ได้ทำงาน
แต่ Lane Keep Lane Assist ยังทำงานอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็คือเป็น station แรกของในการทดสอบของเจ้า Neta V นะคะ
ครับผม
โอเค ก็ยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ระบบ เอ ดี เอ เอส Level สอง ของเจ้า Neta V นะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วนี่เป็นอีกหนึ่ง station ที่เราจะมาทำการทดสอบระบบ เอ ซี ซี แล้วก็ระบบ เอ ดี เอ เอส แบบละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า Adaptive Cruise Control ว่าเวลามีรถข้างหน้าความแม่นยำเนาะในการระยะห่างแล้วก็ตาม แล้วก็อันที่สองก็คือในส่วนของการเปลี่ยนคันหน้าเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ถูกต้องครับ
อ่าระบบ เอ ซี ซี แล้วก็ เอ ดี เอ เอส ยังทำงานอยู่เนาะ
ถูกต้องใช่ครับโอเค พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วออกตัวได้เลยครับ เพิ่มความเร็วไปจนสักประมาณ สามสิบสี่สิบ ครับ แล้วก็กดให้ตัว
ค่ะ
เอ ซี ซี ทำงานนะครับ
อันนี้เรายกเท้าออกจากคันเร่งแล้วนะคะอ่านี่ค่ะระบบ เอ ซี ซี เขาก็จะทำงานเนี่ยค่ะ เมื่อมีรถมาปาดหน้าเราเนาะเนี่ยค่ะ เขาก็จะจอดหยุดนิ่งเลยนะ อันนี้เท้าเราไม่ได้แตะคันเร่งหรือแตะเบรกเลยนะคะ แล้วก็พอเขาเคลื่อนตัวออกไปข้างหน้านะคะ เราก็จะเคลื่อนตัวตามเขาก็คืออ่าจะบอกว่าระบบ เอ ซี ซี ก็ยังทำงานอยู่เนาะในขณะที่แบบรถจอดนิ่งไปแล้วแล้วก็ต่อเนื่อง
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อันนี้มันจะ
การเบรกหนึ่งที
หยุดนานเท่าไหร่อะคะ
เอ่อประมาณ สามถึงห้า วิครับ หลังจากนั้นก็คือมันจะเตือนอันนี้เบรกนิดนึง เพราะว่าพอรถเลี้ยวนะครับ
ค่ะ
อาจจะจับคันหน้าไม่ทัน
อ๋อ แล้วเราก็ต้องมาจับใหม่ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อ๋อ กรณีระบบเขาจะหลุดก็ต่อเมื่อรถเลี้ยวแบบว่าเลี้ยวแบบ
ใช่ใช่ถ้าเกิดโค้งใช่ครับถ้าใช่ครับแต่ถ้าเกิดในโค้งกว้างๆอย่างเงี้ยก็ยังสามารถจับคัน
ยูเทิร์นหรือยูเทิร์นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ่าก็ยังจับ
เพราะอย่างเมื่อกี้ไปลองด้านนอกเนี่ย
อืม
ถ้าสังเกตที่เราเบี่ยงเลนเขายังจับคันด้านหน้าได้
อ่าใช่ใช่ ก็ยังจับอยู่
ใช่ถูกต้อง
อ่านี่ค่ะ
จับวัตถุ
นี่เขาก็
สังเกตตรงนี้
ตรวจจับวัตถุอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเบรกให้เราแบบ auto นะ แต่ถ้าเกิดเราไปใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่แบบ อาจจะต้องมีความกลัวเนาะ ท่านที่ยังไม่เคยใช้อะค่ะ
ครับ
ก็อาจจะกลัวแล้วอาจจะเผลอไปแตะเบรกอย่างเงี้ยค่ะ ระบบเขาก็จะตัด auto เลยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับการทดสอบ Neta V ทู ค่ะ เดี๋ยวไปดู Neta X กันบ้างค่ะ มาเดี๋ยวมาลอง Neta X กันบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า Neta X นั้นเขาจะจัดให้เราทดสอบทั้งหมดกี่ station นะคะ คาดเข็มขัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาปรับกระจกมองข้างปรับเบาะกันนะคะ จัดท่านั่งให้เรียบร้อยค่ะสำหรับการปรับกระจกของ Neta X นะคะ เขาไม่ได้อยู่ตรงแผงประตูแล้วนะ ต้องไปตั้งค่าที่หน้าจอค่ะ แต่ก็ไม่ยากนะคะ ไปเลือกอตรง setting ค่ะ เขาก็จะมีบอกว่า ให้เราเลือกโหมดการปรับกระจกนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็มาใช้ตัวลูกกลิ้งค่ะบนพวงมาลัยนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาปรับได้เลยค่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็ สำหรับ Neta X นะคะ station แรกค่ะ ที่เราทำการทดสอบก็จะเป็นเรื่องของ Handling ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่พี่กับพี่ Instructor ที่ station นี้นะคะ อันนี้เราทดสอบอะไรบ้างคะพี่
อันนี้จะเป็นในเรื่องของ slalom ครับ ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบ ครับ ให้ดูในเรื่องของ feeling พวงมาลัย แล้วก็ ความคล่องตัวของรถครับ
โอเค
ไปทางขวาก่อนได้เลย
ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นในเรื่องของ
Handling ในการเข้าโค้งครับ
เข้าโค้งเนาะ
อ่า
ที่ความเร็ว หกสิบกิโลเมตร
หกสิบครับผม เราก็จะวิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พอถึงตัวที่จุดชะลอความเร็วนะครับ เราใช้ในเรื่องของระบบ
ค่ะ
e-pedal เข้ามาช่วยครับ ก็คือยกความยกคันเร่งนะครับ เพื่อจะให้ e-pedal เนี่ยชะลอความเร็วมาที่ หกสิบ ครับ แล้วก็เข้าโค้งไปเรื่อยๆครับ
อืม เลี้ยงความเร็วไปที่
หกสิบครับ
หกสิบนะ
อ่าประมาณนี้ได้เลยครับ เลี้ยงความเร็วไปเรื่อยๆครับ รักษาความเร็วไปเรื่อยๆครับ
ก็เราจะสังเกตเห็นว่าพวงมาลัยเขาก็จะแบบหนักขึ้น
อ่า
ตอนเข้าโค้งนะคะ อันนี้ก็ ถือว่าแบบ ทำให้ผู้ขับขี่อะค่ะ มั่นใจได้ว่ารถอะไม่ไม่ออกนอกโค้งแน่นอนเนี่ย ด้วยการเกาะถนนของเขานะคะ อันนี้นี่คือแค่ control เรื่องพวงมาลัยอย่างเดียวนะ เราก็ใช้ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรอ่า
ทีนี้ก็ขยับไปเลนกลางครับ เพื่อจะเข้าในส่วนของ Noise and Vibration ครับ
ไปเลนกลางนะคะ อ่าฮะ
ให้ดูในเรื่องของการสั่นสะเทือนนะครับ ความเร็วที่เราใช้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ครับ
โอเคค่ะไป
ทีนี้ก็ยกคันเร่งได้เลย
อืม
แล้วก็ไปได้เลยครับ สี่สิบ
ค่ะ
ไปได้เลย ลองดูในเรื่องของการสั่นสะเทือนครับ แล้วก็เสียง
อ่า
ไปเรื่อยได้เลยครับ
คือจะบอกว่าไม่มีเสียงเลยก็ไม่ได้ เสียงมีค่ะ แต่ก็จะเป็นเสียงหนักๆนะไม่ใช่เสียงแบบ
ใช่
เป็นเสียงอ่าเป็นเสียงหนักๆนุ่มๆอะค่ะ
นุ่มๆ
แล้วก็ไม่ได้สั่นสะเทือนแบบ
ใช่ ไม่ได้ทำให้ตัวรถยนต์
ไม่ไม่ได้สปอร์ตมาก แล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวรถยนต์ใช่ค่ะ
อ่า ใช่
ในในส่วนของเสียงที่เข้ามาค่ะ ก็ไม่ได้เข้ามาเยอะจนแบบรบกวนเนาะ
ใช่ครับค่อนข้างจะเงียบครับ แล้วก็ Double Lane Change ครับ
เงียบ มาก
ถ้าเราขับขี่ไปแล้วมีสิ่งกีดขวางเราหักหลบ
ค่ะ
ก็คือความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน
อ่าฮะ
หกสิบ ครับ แล้วก็หักหลบได้เลยไม่ต้องเบรก หักปุ๊บอ่า ให้ดูในเรื่องของความมั่นใจการ control รถครับ
อ่า โอเค อันนี้ก็คือ station นี้นะคะ Double Lane Change ก็คือสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ อย่างเช่นเราขับรถไปตามหลังรถคันหน้าแล้วของตกอ่าเหมือนที่พี่ instructor บอกนะ เราก็สามารถแบบว่า คือหักหลบได้ คือถ้าเกิดเราได้ฝึกนะ เราก็จะไม่ตกใจเนาะ แล้วก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีค่ะ
ใช่ ใช่ครับ และเดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยน
ค่ะ
station ครับ ไปอีกหนึ่ง station ครับ ให้มาดูในเรื่องของระบบ Uphill Downhill ครับ ว่ามีระบบอะไรช่วยเหลือบ้างนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ อันนี้ก็ station นี้ก็ เป็นเพียงเท่านี้เนาะก็ถือว่าได้มาทดสอบ handling การเข้าโค้งความแม่นยำก็ถือว่าแม่นยำมากค่ะ แล้วก็ ช่วงล่างโอเค เสียงอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับ Neta X นะคะ เดี๋ยวไปดู station ต่อไปค่ะ ว่าการทดสอบจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่อีกหนึ่ง station นะคะ ในการทดสอบ Neta X นะคะ นั่นก็คือ station ที่ชื่อว่า Assisted Driving Function นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการทดสอบในเรื่องของทางลาดชัน ไม่ว่าจะขึ้นเนินหรือว่าถอยหลังลงเนินนะคะ ก็อยู่กับพี่ instructor เช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้ระบบของเขาจะทำงานยังไงบ้างคะพี่
อ่าจะเป็นอ่า ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับหมายความว่าอ่าเวลาผู้ขับขี่ขับไปเจอเนินทางลาดชันอย่างเงี้ยจะเป็นตัวช่วยในการ ออกตัวโดยที่รถไม่ไหลถอยหลังนะครับบนทางลาดชันนะครับหมายความว่าผู้ขับขี่ขับไปคาเนินเนี่ย
อ๋อก็ อ่าสมมุติว่าขึ้นสะพานอ่า
สามารถ ใช่สามารถปล่อยเบรกได้เลยโดยที่รถไม่ไหลถอยหลังนะครับ
ก็ อ๋อก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะ
ถูกต้องครับ
บางบางท่านอาจจะแบบว่าต้องใช้เท้าซ้ายช่วยเหยียบเบรกแล้วก็ปล่อยเนาะ
ถูกต้องครับอ่าแต่อันนี้คือเราปล่อยสบายๆได้เลยครับ แล้วก็ย้ายเท้าไปแตะคันเร่งได้เลยครับ
อ๋อ
รถก็จะขึ้นทันทีนะครับ
อือฮึ โอเคอ่ะแล้วการ setting เขา setting ยังไงคะ ผ่านหน้าจอใช่ไหมคะ
อ่าตัวนี้จะเปิดให้อัตโนมัติตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ตัว Hill Start Assist นะครับอ่าแต่ว่า
ก็คือ
อ่าเดี๋ยวเราจะ station ต่อไปก็คือเป็น Hill Descent Control นะครับ ควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน อันเนี้ยเราจะต้องเปิดใช้นะครับเมื่อเมื่อเรา
อ๋อ
เมื่อเราต้องการลงเนินชันนะครับ
อ๋อ ถ้าเกิดขึ้นก็คือมีให้อยู่แล้วขึ้นสะพานก็คือมั่นใจได้เนาะ
มีให้อยู่แล้วครับ
หรือว่าเป็นอ่าเขาหรือทางลาดชันอะไรก็แล้วแต่ก็คือมั่นใจได้ เวลาเราอ่าปล่อยคันเร่งอ่าเวลาเราปล่อยเบรกไปเหยียบคันเร่งรถก็จะไม่ไหลลงเนาะก็จะต่อเนื่องเลยค่ะหยุดนิ่งแล้วก็ต่อเนื่องเหยียบไปได้เลยนะไม่ต้องห่วงเลยว่ารถจะไหลไปชนคันด้านหลังก็คือไม่ไม่ไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้ก็ระบบเขาช่วย
ต้อง
safety อยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
อ่าได้ ค่ะแล้วก็ส่วนถ้าเกิดว่าลงเนินอันนี้ต้องเปิดเปิดระบบช่วยใช่
เปิดเป็น Hill Descent Control ครับ
หรือว่าหน้าจอเขาก็จะขึ้นเป็นอ่าไปตั้งค่าตรงอ่าผู้ขับขี่ใช่ไหมคะการขับขี่เนาะ
อ่า อันอันนี้มันเป็นแบบใช้เฉพาะลงเนินชันแบบเราลงทางชันจริงๆนะครับ
ลงเขา อ่า
เพราะว่าผู้ขับขี่จะได้ไม่ต้องพะวงเรื่องน้ำหนักการเบรกเนี้ยครับรถจะควบคุมให้
อ๋อ
ลงแบบนุ่มนวลนะครับ
อื
แล้วก็ปลอดภัยครับ
ม อันนี้ก็คืออ่าถ้าใช้ก็คือใช้ในเท่าที่จำเป็นก็ได้เนาะเพราะปกติก็ไม่ได้เนิน
ครับ อ่าใช่ครับถ้าลงปกติเราก็ลงปกติก็มีพวก
ลงลาดชันอะไรขนาดนั้น
one pedal อยู่แล้วครับ ก็จะช่วยดึง regen อยู่แล้วไฟ
อืมก็ช่วย อ่าไม่ต้องไปถึงขั้นใช้อ่ะตัว
อ่า
เอช ดี ซีเนาะแต่ถ้าเกิดจะใช้ก็สามารถเปิดได้ผ่านหน้าจอได้เลยค่ะง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วมันจะสะดวกสบายมากครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูครับ
ๆได้ค่ะเดี๋ยวเริ่มอ่าโอเค
ครับอ่าเชิญครับเดี๋ยวเรา ขับรถขึ้นไป
เดี๋ยวไปเริ่มทดสอบเลยนะคะ
คาบนเนินนะครับ เชิญครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะแอบตื่นเต้นเนาะเหมือนอารมณ์เหมือนเราแบบขับรถขึ้นสะพานนะคะ
ชันมากนะครับตรงนี้อ่า
นี่อันนี้ชันมาก
หยุดรถเลยครับ หยุดเลยครับ อ่าหยุดสนิทเลยครับอ่าปกติเราจะออกรถเนี่ย
อ่า
รถก็จะไหลถอยหลังใช่ไหมครับอ่านะผู้ขับขี่ลองปล่อยเบรกดูครับ
อ่าตอนนี้คือเราเหยียบเบรกแล้วนะ
รถจะไม่ไหลเห็นไหมครับ อ่า
อ๋อ นี่คือเท้าไม่โดนเบรกเลยนะ
แล้วแตะแตะคันเร่งได้เลยครับ อ่า ค่อยๆแตะคันเร่งก็ขึ้นเลยครับอ่า
อ๋อสุดยอด
เห็นไหมครับ มันง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะครับทำให้ไม่ต้องพะวงเรื่องการขึ้นเนินชันนะครับ
เจ๋งเจ๋ง ใช่ ปกตินี่แบบโอ้โหพะว้าพะวงอาจจะต้องใช้แบบเท้าซ้ายช่วยเลยอะ
อ่า ตรงครับตรงครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองเป็น reverse เหมือนกันนะครับ reverse ก็สามารถทำได้นะครับ
อ่ะค่ะ
ช้าๆ ค่อยๆหย่อนรถลงไปนะครับ อ่า
โอ้อันนี้สูงมากเลย
ใช่ครับ อ่า หย่อนลงไปครับ
เรามองไม่เห็นเลยนะ
อันนี้ชันมากครับ อ่า
ชันมาก
อ่าหยุดรถครับ หยุดสนิทครับ หยุดครับ
อ่าเราจะหยุดนะอันนี้คือเรา
อ่าใส่เกียร์ R ครับ ใส่เกียร์ถอยครับ
สนิทแล้วนะใส่เกียร์ถอยปุ๊บ
ผลักขึ้นอ่า เหยียบคันเร่งครับ คันเร่งสุดเลยครับ อ่า ไม่ไหลเหมือนกันเห็นไหมครับ
อ๋อ
อ่า เติมคันเร่งครับ ลงไปลึกครับ อ่า
อ๋อ
กดขึ้นไปเลยครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ อ่า ด้วยแรงแรงบิดของรถก็ทำให้รถสามารถขับเคลื่อนขึ้นมาได้ครับ
เฮ้ยเจ๋ง
ขึ้นอีกครับ ขึ้นอีกครับ ขึ้นครับ อ่า โอเคครับพอครับ
เจ๋งอ่ะ
อ่า อันนี้เดินหน้าครับ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ
โอเค
ตอนนี้จะเป็นขาลงจะเป็น Hill Descent Control แล้วนะครับ
ค่ะ
อ่า ก็คือผู้ขับขี่เนี่ยเจอเนินชันแบบเนี้ย
ค่ะ
เราไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับ เราปล่อยรถไหลลงไปรถจะควบคุมความเร็วลงทางชันให้เรานะครับ
อ๋อโอเค
อ่าปล่อยเบรกครับ อ่าปล่อย
ก็ปล่อยปล่อยยังไงคะ
ปล่อย ปล่อยเบรกเลยครับ ปล่อยเบรกเลย ถือพวงมาลัยตรงลงไปเลยครับ
อ๋อ
ปล่อยเดี๋ยวรถชะลอให้ครับ ปล่อยเลยครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีขึ้นหน้าจอมาให้ครับ
อ๋อ
เป็น Hill Descent Active เลยครับ ทำงานให้ไหมครับ
เจ๋งอ่ะ
อ่า ผู้ขับขี่ไม่ต้องเหยียบเบรกเลยครับ รถจะชะลอให้อัตโนมัติเลยนะครับ
เฮ้ย
อ่า แล้วก็เป็นการ regen ไฟกลับให้ด้วยนะครับ
โอ
อ่า
้
ครับ
ก็คือแบบว่าระบบ safety เขานะเราชอบมากเลยสองระบบเนี้ยคือ safety สุดๆเลยค่ะไม่ว่าแบบบางทีเราไปเจอทางลาดชันเนาะไปเที่ยวไปเขาไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราต้องแบบว่าบางทีพะวงแบบว่าเอ๊ะจะเหยียบเบรกแล้วมันแบบ ถ้ารถมันไหลเบรกไม่อยู่แล้วจะจะยังไงอะไรเงี้ยโอ้โหระบบนี้ช่วยได้ดีมากเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
ใช่ครับ
มันแบบว่ากระชากหรืออะไรนะคะ อันนี้แบบนุ่มนวลมากเลยค่ะ
ลงแบบนุ่มนวล
station นี้ก็เป็นการทดสอบในเรื่องของทางลาดชันเนาะไม่ว่าจะขึ้นทางลาดหรือว่าลงทางลาดนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะสำหรับการทดสอบรถทั้งสองรุ่นจากค่าย neta นะคะ นั่นก็คือ Neta V ทู แล้วก็ neta X ค่ะ ก็เป็นการทดสอบในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยใน Neta V ทู นะคะ ก็จะอยู่ในรุ่น Smart นะคะ ส่วน Neta X นะคะก็จะเป็นตัวที่เราทดสอบนะ แต่ยังไม่รู้ว่าอยู่อยู่ในรุ่นไหนบ้างนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ทำการเปิดตัวแต่บอกว่าน่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ค่ะ ก็เราได้มาทำการพรีวิวก่อนนะ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับ ท่านผู้ชมที่สนใจรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จากค่ายเนต้านี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปชมไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมเนต้านะคะ วันนี้ Enjoy ช่อง enjoybytheway ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะไปทดลองขับรถแบรนด์ไหนค่ายไหนรุ่นไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย